ต้อนรับคุณชโลธรเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้า ตอนนี้เสียงคุณชโลธรมาเบามากนะ
ครับ
มาดังเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณชโลธร
ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
ครับ ชื่อพีพีแล้วกันครับ
ชื่ออะไรนะ
พีพีครับพีพี
คุณพีพี
ครับผม
พีพี
ใช่ครับ
โอเคโอเคโอเคเรื่องราวชื่อว่า เปรตตอนทำวัตร
ครับพี่เจ
อันนี้นี่คือสมัยบวชอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ผ่านมากี่ปีแล้วครับ
ถ้าโยงไทำลายทั้งหมดก็น่าจะ2-3 ปีที่แล้วอะครับ
2-3 ปีที่แล้วคือคุณพีพีนี่ไปบวชมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็มีเหตุการณ์ก่อนก็จะไปบวชด้วยอะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันเชื่อมโยง
เชื่อมโยงกันแล้วเรื่องนี้นี่เกิดขึ้นที่จังหวัดอะไรครับ
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราโอเคอะว่ามาเลยครับเรื่องราวเป็นมาอย่างไงครับคุณพีพี
ครับ ได้เลยครับคือเรื่องคือมันจะเชื่อมโยงกันระหว่าง อากงเฮ่งเจียแล้วก็รายการ The Sixth Sense แล้วก็ผีเปรตนะครับแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือต่อจากผีเปรตคือเรื่องใครเดินบะนะครับมันต่อเนื่องกัน
โอ้โหมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะว่ามาเลยครับ
ครับก่อนอื่นผมต้องบอกกับพี่เจก่อนครับว่าเมื่อช่วงประมาณปี661นะครับ
อืม
ช่วงนั้นผมก็อายุประมาณ20ต้นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เราก็ ติดเพื่อนนะครับแล้วก็หลงไปติดยาไปเสพยาเสพติดนะครับพี่
อือหือ
เสพยาไม่เคยไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาไอซ์กระท่อมกัญชาอะไรผมเสพหมดเหล้าเบียร์
เอาหมดทุกอย่าง
ผมเล่นทุกอย่าง
ยาบ้ายาไอยาอะไรเส้นเล่นหมดเลย
ใช่ครับ
สำหรับใครที่ฟังอยู่นะเป็นเด็กๆนะฮะไม่ดีนะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้นะอ่ะต่อครับ
ลง เสร็จปุ๊บ พอผมติดพวกนี้หนักเข้าหนักเข้าผมไม่สามารถที่จะทำงานได้ครับตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่ระยองครับ
อืม ครับ
คือไปทำงานไม่ได้เลยครับพี่แล้วก็ ผมรู้สภาพตัวเองครับผมก็เลยแบบ ลาออกเลย
อืม
คือแบบเราทำงานไม่ไหวแล้วเราติดยาหนัก
อืม
พอเราลาออกแล้วกลับมาอยู่บ้านครับพี่เจเราคิดว่าตัวเราเราจะเลิกยาได้แต่เปล่าเลยครับเรากลับจมอยู่กับตัวเองเราก็ยิ่งเสพยาเข้าไปหนักหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเลย
ครับ อืม อืม
แล้ว จนวันหนึ่งพ่อผมเดินมาบอกว่า อายุจะ25แล้วนะ ยังไม่ไปหางานจะหางานหาการทำอีก
ครับ
ไม่เป็นไรหรอก นอนอยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเอง
อืม
โอ้โหแล้วแบบตอนนั้นมันก็จุดประเด็นเราเลย
ครับ
แล้วก็แบบ เราก็ได้ไปด้วยความที่เราว่างแล้วอยู่บ้านเราก็ได้ไปนอนดู YouTube อะไรเงี้ยก็ไปเจอรายการ The Sixth Sense
ครับ
The Sixth Sense ก็ผมก็ดูไปแล้วก็เหมือนว่าอากงเฮงเจียเขาแบบคอยไปช่วยเหลือคนตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
แล้วก็นึกย้อนถึงว่าตอนเด็กๆเราเคยฝันถึงอากงเฮงเจียนี่หว่าแบบเขามาหาในฝัน
ครับ อืม
ผมก็เลยแบบลองขอดูซิลองขออากงดูซิแบบ ผมก็เลยแบบอธิษฐานในใจว่าอากงครับงั้นเดี๋ยวผมอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองอ่ะผมไม่อยากจะอยู่นอนอยู่บ้านติดยาอย่างเงี้ยครับอากง
อืม
พอผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งครับพี่เจ
ครับ
ผมได้งานทำ
อ๋อ
เป็นงาน ที่จังหวัดสมุทรปราการนะพี่เจ
ครับ
ผมได้งานในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการนะครับพี่เจ
อือฮึ
คือแบบมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
ครับจากคนติดยาไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ
ใช่ครับพี่เจทำให้ผมแบบเริ่มเลื่อมใสในอากงเฮ่งเจียครับ
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ผมก็ทำงานอยู่ที่นั่น ไปก็ถึงเมื่อปี2562ผมก็ได้ย้ายจากจังหวัดระยองไปสมุทรปราการนะครับแล้วก็
อืม
จะได้ไปใกล้ชิดกับคุณแม่ด้วยครับได้ดูแลคุณแม่
ครับ
แล้วก็ ทุกวันพระเนี่ยผมก็จะซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้พระ
อือฮึ
ที่บนที่ห้องนะครับ
ครับ
ก็มีอยู่วันหนึ่ง วันพระวันหนึ่งครับผมก็ได้สวดมนต์บูชาอากงเฮงเจียแล้วก็นึกอธิษฐานจิตว่า อากงครับเมื่อไหร่ผมจะได้บวชครับผมอยากบวช
อืม ครับ
ก็ผ่านเวลาไปสักประมาณ 3-4 เดือนนะครับพี่
อือฮึ
ก็นึกในใจว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้บวชสักทีนะ
ครับ
เพราะตอนนั้นอายุก็เริ่มเข้า25 26แล้วพี่มันก็เข้าสู่เบญจเพสแล้วอ่ะ
อะฮะ
ก็ยังไม่ได้บวช จนมีสถานการณ์โควิด -19 เข้ามาเริ่มเข้ามาระบาดใน
ๆครับ
ทำให้ ระบบโรงงานในตอนนั้นนะครับ
อืม
มันปวนหมดเลยครับพี่
ครับ
ที่ผมมันก็ต้องมีการปรับโครงสร้างบริษัทใหม่ครับพี่เพื่อรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อือฮึ
มันก็คือ ลดเงินเดือนพนักงานออก
ครับ
ผมก็ทนทำมาสักระยะหนึ่งครับจนมาถึง วันพระวันหนึ่งผมก็ไหว้พระอย่างที่เคยครับแต่ว่าคราวเนี้ยผมก็พูดกับอากงว่า
อืม
อากงครับผมจะได้บวชไหมครับเนี่ย
อืม
จากนั้นรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งผมก็ลงไปทำงานตามปกติ ช่วงวันศุกร์นะพี่แล้วก็ ช่วงเย็นใกล้จะเลิกงานเนี่ย ผมดันไปมีปากมีเสียงกับเจ้าของโรงงานอ่ะ
ครับ
กับเจ้านายผมอ่ะ
อือฮึ
ก็ทะเลาะกันเลยทางโทรศัพท์ด่ากันโอ้โหจนวันนั้นผมกลับไปที่ห้องผมก็คิดทบทวนตัวเองนะว่า
ครับ
จะอยู่ต่อว่าจะไปดี
อืม
ผมก็ตัดสินใจเก็บของเก็บข้าวของในห้องทั้งหมดพอรุ่งเช้าวันผมก็กลับบ้านไปเลยครับ
ครับ
กลับบ้านไปพอผมกลับไปถึงที่บ้านที่ระยอง ผมก็รอพ่อผมมาหาที่บ้านในตอนเย็น
อืม ครับ
พอผมได้เจอหน้าพ่อคำแรกที่พ่อถามผมอ่ะผมยังจำได้เลยพ่อว่า
ว่า
อย่างนี้หนูก็ว่างแล้วสิลูก ไปบวชพระไหมลูก
อืม อืมอืมอืม
โอ้โหพี่เจ ผมนี่แบบขนลุกขึ้นมาเลยอะแบบโอ้โหอากงเราขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ อืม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 
จากนั้นเราก็แบบได้วางแผนแบบว่าจัดงานบวชจัดอะไรเงี้ยครับเพราะมันเป็นช่วงโควิดนะครับมันก็ต้องวางแผนกัน
ครับ
คราวนี้ พ่อผมบอกว่าให้ผมเนี่ยไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อือฮึ
ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบเป็นบ้านเกิดของต้นตระกูลทางพ่ออะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็พ่อมาบนขอลูกกับหลวงพ่อที่วัดนี้ไว้ครับคือมาพ่อคือมาบนขอผมกับหลวงพ่อวัดนี้ไว้ครับก็เลยแบบอยากให้ผม
อืม
บวช กับที่นี่ไว้นะครับ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูที่วัดจริงๆ ก็เป็นวัดที่แบบอยู่ไกลห่างจากความเจริญมากเลยครับเจ แบบเป็นบ้านเหมือนแบบบ้านนอกเลยครับพี่แบบ บ้านแต่ละหลังยังอยู่ห่างกันอยู่เลยครับพี่ถนนยังเป็นบางทีก็ยังเป็นลูกรังอยู่เลยนะครับ
ครับผม
ก็ ในหมู่บ้านเนี่ยพี่ก็มันเหมือนว่ามันยังอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบประเพณีธรรมเนียมแบบโบราณเอาไว้แบบอย่างดีเลยครับเหมือนกับว่า
อืมอืม
มันเป็นที่แบบติดป่าติดเขานะครับพี่เจ
ครับผม
เขาแบบคือ ป่ากับชุมชนอะไรเงี้ยครับเขาจะดูแลคู่กัน
อะฮะ
ครับเสร็จแล้วก็พอผมเลี้ยวเข้าวัดไป บรรยากาศภายในวัดนะครับพี่ที่เข้าไปตอนแรก
เป็นยังไง เออ
ทำผมแบบขนลุกซู่เลยพี่
อะฮะ
เพราะสิ่งที่ผมเจอข้างหน้าพี่
อืม
ต้นตะเคียนโบราณนะพี่ขนาดใหญ่อายุ200 ปีขึ้นอ่ะ
ครับ
ลำต้นแต่ละต้นเนี่ยประมาณแบบ4 คนโอบได้อะพี่
อือฮึ
ผมมองไปนะพี่ขึ้นกันเป็นสวนเลยอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ ในวัดเนี่ยมันผมดูแล้วน่าจะมีไม่ต่ำกว่า10 ต้นได้
อืม
เท่าที่ผมดูจากรายการ The Sixth Sense มาพี่ถ้าต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันต้องมีตัวแน่ๆเลย
ครับ ถ้าต้นใหญ่ก็อาจจะต้องมีดวงวิญญาณ
ใช่พี่
สิงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหรออะฮะอืม
นะครับ เพราะงั้นผมก็แบบเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วโอ้โหมาบวชที่นี่ต้องเจอกับอะไรแน่ๆเลยนะ
อือฮึๆ
ถึงวันที่ผมได้มาบวชจริงๆช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงแบบเข้าพรรษาพอดีครับพี่
ครับ
ซึ่งในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย พระภิกษุสงฆ์ที่เข้าพรรษาจะมีกิจที่ต้องทำเป็นประจำทุกคนก็คือ การครองผ้า แล้วก็การสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นครับ
อืม
ผมขอข้ามในส่วนเรื่องของการครองผ้าไปนะครับมาที่เรื่องการสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น
อืม อือฮึ
ในส่วนของการทำวัดเช้าจะเริ่มกิจกรรมตอน ตีสี่ครึ่ง ครับ
ครับ
ถึงประมาณ ตีห้ายี่สิบ
อืม
แล้วเราเนี่ยจะต้องตื่นมาทำกิจส่วนตัวก่อน ก่อนตี 4คืออาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ห่มผ้าลงไปทำวัดเช้านะครับที่วิหาร ซึ่งภายในวิหารนั้นเนี่ย ก็จะมี รูปปั้น พระประธานองค์ใหญ่
อืม ครับ
แล้วตอนเริ่มพิธีก็คือท่านเจ้าอาวาสจะจุดธูปเทียน แล้วก็เริ่มสวดมนต์ไปจนจบ
อือฮึ
พอเมื่อสวด ที่ว่าต้องใช้แล้วจนจบก็ จะกล่าวคำแผ่เมตตาสวดบทแผ่เมตตาแล้วก็บทอุทิศส่วนบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
ก็จะถือว่ามันเสร็จสิ้นพิธีในการทำวัดตอนเช้าครับแล้วก็
อือฮึ
หลังจากนั้นก็เริ่มออกบิณฑบาตตามปกติ
ครับ
ทำแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงใกล้ช่วงออกพรรษาสัก2 อาทิตย์ได้ครับ
อือฮึ
มีอยู่วันนึงก็ลงไปทำวัดเช้าปกติ
ครับ
ในการทำวัดสวดมนต์
อืม
คือหัวมนต์ก็คือหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับท่านเป็นหัวมนต์คือท่านจะใช้
ครับ
ไมโครโฟนแบบที่เป็นสายนะพี่เจเสียบต่อเข้ากับลำโพงตู้เล็กๆอย่างเงี้ยครับ
อ้อๆๆ ครับ
พอสวดมนต์จบ ก็เริ่มเข้าสู่การแผ่เมตตาแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
อา อืม ครับ
หลวงพ่อท่านก็จะสวดพาสวดบทแผ่เมตตาใหญ่
อืม
ก็คือแบบ เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวนะปุ๊บ ก็ปรากฏว่ามันมีเสียงปริศนาดังขึ้นนะพี่เจ
ว่า
มันดังขึ้นมาจากบริเวณด้านหลังของวิหารที่เรากำลังทำวัดนะครับพี่เจดังแบบวี
อือฮึๆ
พร้อมกับเสียงหมาหอนนะครับพี่เจ
ครับ
มันดังยาวจนเราสวดมนต์จนจบบทนะครับพี่เจ เสียงมันก็ยัง
อือๆๆๆๆ
คงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
จนพระลูกวัดนะครับก็ได้แต่แบบหันมองหน้ากันแบบมันเสียงอะไรเพราะมันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
อืม
มันคืออะไรเนี่ย
ครับ
ก็พากันสงสัย แล้วก็ พอจบ ก็จะออกจากวิหารแต่เสียงมันก็ยังคงจะดังอย่างนั้นอยู่ครับพี่เจ
ครับ
แล้วก็มีพระหนุ่มรูปหนึ่ง ก็หันไปมองทางต้นทางของเสียงนะครับเขาก็บอกว่า
ครับ
รู้แล้วเดี๋ยวทำบุญไปให้
อืม
แล้วผมด้วยความสงสัยผมมันจะเป็นเปรตหรือเปล่าวะไหนๆก็บวชมาแล้วขอหันไปมองสักที
อืมๆๆ อืม
พอหันไปมองพี่เจมันไม่เห็นตัวไม่เห็นอะไรครับพี่เจแต่มันรู้ต้นเสียงว่ามันคือมันอยู่บนยอดไม้สูงๆตรงนั้นแหละครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บ แล้วก็พากันเดินออกจากวิหารออกมา
อือฮึ
เสร็จแล้วก็เสียงนั้นก็ค่อยๆหายไป มันทำให้ผมนึกไปถึง รายการ The Sixth Sense นะครับตอน EP 7นะครับบ้านผีเปรตที่พี่เจไปเจอผีเปรตครับ
เออบ้านเพื่อนผมเอง
ใช่ครับ แล้วก็พี่เจเคยอธิบายในตอนหลังว่าเสียงของเปรตมันเป็นยังไงมันแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
จ้ะ
ผมก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกของพี่เจก็วันนั้นเลยครับ
อะฮะ
ว่าเสียงผีเป็นยังไง
เข้าใจใช่ไหมเออว่าเสียงมันเป็นลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหันไปเราเจอจะๆเลยไหม
ใช่ครับ มันไม่เจอครับพี่เจมันเป็นช่วงเช้ามืดมากครับมันเป็นแบบดำมันมืดมันมืดนะครับพี่เจมันเป็นป่านะ
อะฮะอะฮะ
ครับ เสียงมันเนี่ยแบบแหลมเล็กมากเลยครับพี่เจ
แต่ อา มันวี๊ดเหมือนมีแมลงอะไรสักตัวหนึ่งแต่มันไม่ใช่แมลงอะเออมันรู้สึกได้อะ
ใช่ครับ
อือฮึ
พอเราได้ยิน เสียงนี้ครั้งแรกในชีวิตเราอ่ะ
ครับ
เหมือนว่าสมองเป็นบั้มของเรามันจดจำเสียงนี้ไปตลอดชีวิตเลยครับพี่เจ
เออๆๆใช่ๆมันจะจำคลื่นเสียงนี้ได้เลย อะฮะ
ใช่ครับพอได้เราจะรู้เลยว่าไอเนี่ยเปรตโอ้โหแบบ มันสมองมันลบยังไงก็ลบเสียงนี้ออกจากสมองไม่ได้เลยนะพี่เจ
อือฮึๆใช่อือฮึ
แล้วเสียงเนี่ยมันเย็นเยือกมากนะพี่เจแล้วแบบ มันเป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวมากๆแล้วก็
ครับ
วันถัดมา
อืม
ก็เริ่มการพูดคุยเรื่องนี้กันในกลุ่มของพระสงฆ์วัยหนุ่มด้วยกันนะครับ
ครับ
ว่าเสียงนั้นน่ะมันคือเสียงอะไรกันแน่แล้วก็ใครคือเจ้าของนั้นกันแน่
อือฮึ อืมๆๆคือ
ก็เลย
คือตอนนั้นพระเขาก็ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับพี่มันเป็นเสียงที่
เออๆๆๆ
เคยได้ยินมาก่อนเลย
อะ
เป็นเสียงใหม่
ฮะๆครับ
เขาก็เลยแบบรวมกลุ่มพระหนุ่มกันเนี่ยครับใครก็เลยแบบพากันไปถามหลวงตาท่านนึง
อืม
ว่ามันคือเสียงคือหลวงตาเขาอาจจะรู้ดีกว่าพวกเราก็ได้ครับเพราะเขาบวชอยู่ที่นานกว่าเราเนี่ยครับ
ครับ อือฮึ
แต่เคยมีประสบการณ์ผมก็เลยลองไปถามเขาดู พอไปถามครับหลวงตาเขาก็บอกว่าเปรตเปิดที่ไหนมันจะไปมี
อืม
เสียงลำโพงมากกว่าแหละหลวงตาว่า
อาๆๆๆครับ
ไม่มีหรอก ไม่ใช่ครับ แล้ววันนั้นผมก็ได้ทำบุญถวาย ชุดผ้าไตรไปหนึ่งชุดแล้วก็อุทิศให้เขาไป
ครับ
แล้วก็พอเช้าของการทำวัดสวดมนต์ของวันถัดไปนะพี่เจมส์ก็มาถึง ผมก็ลงทำวัดตามปกติ
ครับ
นะครับหลวงตาท่านนั้นน่ะที่บอกว่าผีเปรตไม่มีอ่ะ
อือฮึ
ได้ลงไปรอเรา ก่อนแล้ว
อือฮึ
พอผมก้าวขาลงจากบันไดศาลาครับพี่เจ
ครับ
เสียงหวีดนั้นมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับพี่เจหมาก็หอนรักกับ
มาอีกรอบหนึ่งอะฮะ
แล้วบวกกับบรรยากาศที่มันเช้ามืดนะครับพี่เจแล้วก็อากาศตอนเช้ามืดแต่มันเย็นมาว่าบมันทำให้เราแบบขนลุกเลยอะพี่
อืม
แล้วเราก็แบบ ด้วยความกลัวของเราเราก็แบบรีบเดินจนมาถึงวิหาร แล้วก็พบกับหลวงตาท่านนั้นนะครับที่ว่าลงมารอก่อน
อือฮึ ครับ
ภาพที่ผมเห็นคือหลวงตาท่านยืนถือไม้แล้วก็ส่ายหัวอยู่แล้วก็บอกว่า มันไม่ใช่เสียงลำโพงหรอก โอ้โห
อืมอืมอืม
จากนั้นน่ะผมก็สวดมนต์กันไปเสียงหวีดมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
ครับ
มาเงียบหายไปตอนถึง
อือฮึ
บทแผ่เมตตาครับพี่เจ
อือฮึอือฮึ
จากนั้นก็ออกบิณฑบาต กลับมาฉันข้าวเสร็จก็ได้ไปถามหลวงพี่ท่านหนึ่งว่า ได้ยินแบบเดียวกันไหมว่าเหมือนว่าได้ยินเสียงหวีดแบบนั้นบ้างหรือเปล่านะครับตั้งแต่เขาบอกว่าตั้งแต่เขาบวชมา 6-7 ปีเนี่ยที่อยู่ที่นี่มาเพิ่งเคยจะได้ยินครั้งนี้แหละ
อือฮึ
เขาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวพวกเราอะรวมตัวกันแล้วก็เข้าไปถามเจ้าอาวาสให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่ามัน ว่าเขามีข้อมูลอะไรให้เราได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยแบบพากันเข้าไปถามท่าน แต่ว่าเราไม่ได้ไปถามว่าเห็นผีไหมอะไรโดยตรงนะครับคือเราก็ตั้งคำถามไปแบบว่าหลวงพ่อครับแบบว่าในวัดเราเคยมีพวกขโมยของวัดหรือว่า ด่าทอพระสงฆ์อะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือแบบไม่ได้ยิงถามโดยตรงครับเพราะเดี๋ยวกลัวจะแบบติดอาทิตย์อะไรเงี้ยกันนะครับ
อืม อือฮึ
พอหลวงพ่อท่านก็บอกว่า จะมีก็คนหนึ่งสมัยก่อน เนี่ยที่วัดจะมี เด็กวัดคนหนึ่ง
ครับ
เป็นพี่สาวของอดีตเจ้าอาวาสท่านหนึ่ง
อะฮะ
ชอบกินเหล้าเมาไม้ พอเมาก็มายืนชี้หน้าด่าพระน้องชายครับที่เป็นเจ้าอาวาส
ครับ
แบบถ้อยคำแบบสวนสัตว์เลยครับพี่เจแบบว่ายกสวนไว้หน้ากุฏิท่านเลย
อืมๆๆๆ เออๆๆๆ
พอไม่มีเงินซื้อเหล้าก็แบบแอบเอาของในวัดไปขายข้างนอกนะครับ
ครับ
เพื่อนำเงินมาซื้อเหล้า
อือฮึ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วครับสมัยที่หลวงพ่อท่านยังหนุ่มๆอยู่เลยครับ
ครับ
ท่านยังบวชที่ ทำให้แบบ พวกผมเนี่ยพอจะสรุปได้ว่าเปรตตัวนั้นเนี่ย คือใครแล้วก็สิ่งที่เขาแสดงให้เรารับรู้ก็คือแบบ คืนที่ได้ยินคืนแรกครับพี่เจเหมือนว่าเขาต้องการส่วนบุญหรือเปล่า
อืมอือๆๆๆ
ส่วนในคืนที่สองอ่ะเขาอาจจะมาขอบคุณที่ว่าเราได้ทำบุญถวายผ้าไตรไปให้หรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เขาอาจจะมาปรากฏตัวเพื่อแบบว่าถึงเวลาที่เขาต้องไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อะฮะๆ
หลังจากนั้น
อืม
ก็ไม่ได้พบเจอกับเสียงนี้อีกเลยครับพี่เจ
อืมไม่แต่มันก็แปลกนะคุณพีพี อย่างเช่น
ครับ
คือวัดนี้ก็อยู่มาตั้งนานแล้ว
ใช่ครับพี่
เออแม้กระทั่ง พระที่มีอายุแล้วก็ยังไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้ณที่แห่งนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่
เออ
ถูกครับ
เออแต่มันต้องมีเหตุและผลนะว่าทำไมอยู่ๆเพิ่งถึงได้ยินแต่การที่เราจะถวายพระถวายผ้าหรือแผ่เมตตาแล้วเงียบไปเนี่ยอันเนี้ย มันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะแต่สิ่งที่งงว่าเออแล้วตั้งนานอยู่กันมาตั้งนานทำไมไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้ เออ
ใช่ มันเลยเป็นแบบกลายเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่แบบ gossip กันมากครับในช่วงในกลุ่มพระวัยหนุ่มที่บวชพรรษาด้วยกันนะครับ
อ่าฮะ
ไม่รู้ มันคืออะไรกันแน่เหตุการณ์ที่เราเจอมันคืออะไร
เออ งงเนาะ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่แบบ
อือฮึ
มันชวนหลอนมากครับพี่เจใครจะเจอเรื่องนั้น
ครับ
มันหลอนมากแล้วยิ่งมาเป็นพระใหม่เราไม่รู้จักผีมาก่อนเนี่ยครับพี่
อืม อืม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 
แล้วมาเจอ มันก็จะงงๆหน่อย
ครับ อืม
แล้วก็
อือฮึ
ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่มันเป็นเพียงแค่เรื่องราวชวนขนหัวลุกเพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ
ครับ
โดย มันมีอีกเรื่องหนึ่งครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าต่อเนื่องจากเรื่องของเปรตมาสักพักหนึ่งนะครับ
อ่าฮะอันนี้เราขึ้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งในครั้งหน้าไหม
ที่ว่า อ๋อได้ครับ
อ่าให้ชื่อว่าอะไร spoil ไว้ก่อน
แต่เรื่องมันแค่ต่ออีกนิดเดียวนะครับมันไม่ได้ยาวมาก
อ่าถ้างั้นต่อได้เลยครับต่อได้เลย
มันเรื่องชื่อว่าใครเดินบาท เรื่องนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องไทำลายต่อจากเรื่องเปรตนะครับหลังวิหารคือมัน
ครับ
ช่วงก่อนออกพรรษาไม่กี่วัน
อืม
ผมที่เป็นลูกศิษย์ของอากงเฮงเจียผมก็นำเหรียญอากงแต่เสียผู้โจ้
ครับ
ลงไปทำวัดด้วยเพราะมันใกล้ออกพรรษาแล้ว
อืม ครับ
อากงเราลงไปทำวัดด้วยกันนะครับ
อืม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 
ผมก็บอกนี้แล้ว เอาใส่ ในชุดผมไป
ครับ
แล้วก็ลงไปทำวัด
อือหือ
พอเริ่มสวดมนต์ไปสักพัก หมาที่มันนอนเฝ้าหน้าวิหารนะครับพี่เจมันก็เริ่มเห่า
อ่าอ่า
ขู่อะไรบางอย่าง
ครับ
เห่าขู่ดังอยู่พักนึง
อืม
ทันใดนั้นเองอะพี่ในวิหารน่ะปรากฏเสียงสวดมนต์ปริศนาดังขึ้นเบาๆเนี่ย
อืม ครับ
พวกพระหนุ่มๆที่เขาหูดีกันนะครับเขาก็แบบ
อืมอืม
พากันมองหน้าอย่างเคยเลย แต่ก็ไม่ได้อะไร เมื่อ พอจบเรื่องการทำวัดแล้วก็ออกบิณฑบาตตามปกติ
ครับ
สายที่ผมเดินเนี่ยจะเป็นสายของพระวัยหนุ่ม3 คน
อืมอืม
ก็จะเดินกันไปเรื่อยๆ
ครับ
จนผ่านหน้าบ้านโยมคนหนึ่ง ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
อืมฮึอืมฮึ
ที่เราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ครับ
เดินมาหาแล้วก็กางนิ้วเจิงออก5 นิ้ว
อืม
แล้วก็พูดเบาๆว่า
อ่าฮะ
มากัน5 ลูก
อะไรนะ
มากัน5 ลูก
มากันห้ารูป
มากัน5ใช่พี่ทั้งที่เราไปกันแค่3
อืม
ลูกเอง
ครับ
ทำเอาพระหนุ่มใจ
เสียงหายครับคุณพีพี
ครับฮัลโหลครับ
อ่ะ ต่อครับ
พอเขาบอกเท่านั้นนะครับพระหนุ่มๆนะครับก็แบบใจไม่ดีแล้วอ่ะพี่
อืมมาได้ไงเรามาแค่สามอีกสองมาจากไหน
ใช่พี่
อ่าฮะ
ใช่แล้วมันเช้ามืดด้วยครับพี่อย่างนี้
ครับ
มันยังมืดสลัวอยู่
อ่าฮะ
ก็ ใจเสียอย่างนี้ก็พากันเดินจากตรงนั้นมา
อืม
กลับมาถึงก็ฉันเช้า
ครับ
พอฉันเช้าเสร็จ ก็มีพระในกลุ่มนะครับพูดขึ้นมาว่า
อืมอืม
มีใครได้ยินเสียงสวดมนต์ไหมตอนทำวัดอ่ะ ผมก็ถามกันว่าเสียงอะไรครับหลวงพี่ หลวงพี่เขาก็ตอบมาว่ามันมีเสียงสวดมนต์ตอนที่เราทำวัดอะดิ ผมได้ยินกับหูเลยผมกับหลวงพี่คนนึงก็ได้ยินหันมามองกันอยู่เลย มันเป็นเสียงสวดมนต์อ่ะที่เพราะมากๆเลยผมไม่เคยได้ยิน
ครับ
ก็เพิ่งเคยได้ยินที่นี่
อือฮึ
เสียงแบบของวานสะอาดผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจ
ครับ
เอาเป็นว่านี่กันผมถือว่าผมหูฝาดไปแล้วกัน
เออเออ
พอหลวงพี่ท่านนั้นก็เดินไปหลวงพี่คนเขาบอกว่าไม่ฝาดหรอกผมก็ได้ยิน
อืม อา
ผมก็ได้แต่คิดว่าเรื่องนี้อาจจะหูฝาดไปก็ได้
อาๆๆอันนี้ยืนยันมีคนยืนยันแล้วว่าได้ยินแล้วไงต่อ
ไม่ได้ ผมก็ไม่คิดว่า แล้วผมก็ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป
ครับ
จนช่วงหนึ่งที่วัดจะมีศพเข้าติดต่อกัน2
อืม
ถึง 3ศพในวัดนะครับบางวันก็
ครับ
สวดทีสองศพแล้วก็ไปสวดต่อข้างนอกอีกศพหนึ่งนะครับพระไม่พอ
อะฮะ ครับ
ก็ต้องไปดึงพระบริเวณวัดใกล้เคียงเข้ามาสวดรวมสวดด้วยนะครับ
อือฮึ
ช่วงนั้นแบบศพแบบคอมโบมากเลยครับพี่เจแบบศพแรกออกศพ
ศพเยอะเต็มไปหมดอะฮะ
แบบ ได้พักแค่วันสองวันเอง
ครับ
แล้วก็คือเวลามีงานศพที่วัดนะครับก็จะมีกติกาคือเวลาที่วัดมีศพ
อืม
พระจะงดออกเดินบิณฑบาต
อะฮะ
เพื่อให้บ้านงานศพนะครับเขาได้ทำบุญถวายภัตตาหารเช้า
อืม
ครับแต่ดันมีชาวบ้านนะพี่ ท่านหนึ่งอ่ะรอใส่บาตรเพราะความที่ว่ามันเป็นบ้านนอกอ่ะ
ครับ อืม
บ้านมันไม่ได้อยู่ติดกันอ่ะมันอยู่ห่างกันอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ข่าวก็เลยแบบเหมือนว่าไปไม่ค่อยถึงแล้วก็ไม่ทราบข่าวว่าที่วัดมีงานศพอะไรเงี้ยครับ
อือฮึๆ
แล้วก็ดันเขาก็โยมคนนั้นอ่ะก็ดันไปพบกับเหตุการณ์ประหลาดประหลาดก็คือแบบ พบ เขาอ่ะไปรอใส่บาตรเพราะคิดว่าพระจะมาเดินบิณฑบาตนะครับแล้วก็ไปพบกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง
อือฮึ
พระสงฆ์รูปหนึ่งเดินเดินมาบิณฑบาต
ครับ
แล้วก็ทักโยมท่านนี้ว่า กำลังจะมีเคราะห์นะให้ไปทำบุญซะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เดินจากไป
อืม
พอหลังจากนั้นอ่ะโยมคนนี้ก็เข้ามาที่วัด
ครับ
คือหมายถึงว่าเช้าวันนั้นเลยครับเขาก็มาทำบุญที่วัด
อือฮึ
แล้วก็ทำบุญถวายสังฆทาน แล้วก็บอกว่า พระที่มาเดินบาตรบอกให้มาทำบุญ
อืม
ทำเอาพระทางวัดนั้นแบบงงไปหมดเลยพี่เพราะไม่มีใครออกไปเลย จะพระวัดอื่นก็เขาไม่เดินทับเส้นกันนะครับพี่เวลาพระแต่ละวัดอ่ะเขาไม่เดินทับเส้นกัน ก็คือแบบเส้นใครเส้นมันเนี่ยครับ
เขาจะมีสายเดินเวลาบิณฑบาตอืม
ใช่ที่เขาจะไม่เดินทับสายกัน
ครับ อือฮึ
ก็ นี่แบบงงกันทั้งวัดเลยครับ
ครับ
ว่าใครไปเดิน
อืม
ก็ถามก็หมดแบบตั้งกลุ่มแล้วก็ถามกันเฮ้ยคนนี้ออกไปเดินเปล่าคนนั้นออกไปเดินหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ปรากฏว่ามันไม่มีพระรูปไหนออกไปเลยครับคือเพราะว่าพระต้องอยู่ฉันเช้าที่นี่ทุกรูป
อือฮึ
แล้วโยม เขาก็กลับบ้านไป
ครับ
ใช้ชีวิตปกติ เช้าวันถัดมา มีข่าวว่าโยมคนนั้นอ่ะได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะพี่เจ
อืมๆๆๆเสียชีวิตเลยเหรอ
ในเวลาดึกของวันนั้น
อะฮะ
ใช่ครับเสียแบบกระทันหันมาก
ครับ
แบบนอนหัวใจวายอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
เสียในเวลาดึกของวันนั้นเลยแล้วก็
ครับ
ทำเอาชาวบ้านเนี่ย
อืม
ต่างพากันลือเรื่องใครเดินบาตรเนี่ยกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ
อืมๆๆๆๆ
จนปัจจุบันเนี่ยเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ทำให้ตัวผมจากคนที่แบบไม่มีความเชื่อเรื่องผีเลย
ครับ
ก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ย
มันใกล้เข้ามาแล้ว
มันผี ใช่ครับผีมันเอ้ยมันมีจริงเว้ย
อือฮึๆ
ผม แล้วพี่เจว่าแบบผีมันมีจริงอ่ะ
ครับ
สรุปก็คือแบบก็เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเดินบาตรแล้วก็
อืม
มันจะเป็นใครก็ แต่ว่าในประสบการณ์เหล่านี้ที่มันทำให้ผมแบบ ได้ประสบการณ์แปลกๆหลอนๆกับผมอ่ะมันเชื่อว่าผีมีเจ
อือฮึ อืม
มันทำคิดเราไปเลยครับจากการบวชครั้งเนี้ย
ครับ อันนี้ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆไงคนเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยเชื่ออะไรในช่วงแบบวัยรุ่นเนาะแต่พอถึงณ
ก็ ใช่
เวลาหนึ่งเนี่ยอายุมันถึงสิ่งที่มันไม่ได้ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันก็มาเรื่อยๆเพราะว่าเราเริ่มแบบมีประสบการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากขึ้น อะไรแบบนั้นครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
ครับพี่
อืม
แล้วผมก็ฝากข้อคิดเอาไว้นะครับ
ครับ
สักข้อหนึ่ง
ว่า
ศีลทั้งห้าข้อเนี่ยครับ ข้อที่ควรระวังที่สุดคือข้อที่ห้านะครับสุราเมรยะเนี่ยครับ
ทำไมอะ
เพราะว่าการดื่มแล้วมันทำให้สติเรามันลดลงครับทำให้ตัวของเรา
อา
จะไปละเมิดศีลที่เหลือทั้งหมดก็เป็นได้ครับ
อืมฮึ
ฝากไว้
ครับผมโอเคอ่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณพีพีมากๆเลยนะฮะที่มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังกันในค่ำคืนนี้มีทั้งเรื่องของอะไรนะ ความเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่องของดวงวิญญาณถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณนะครับคุณพีพีถ้ามีเรื่องราวอะไรอีกเนี่ยหรือไปเจออะไรประสบมาเนี่ยก็มาเล่าให้เราฟังกันนะครับ
ครับพี่เจสุดท้ายผมอยากจะบอกพี่เจครับผมขอบคุณรายการผมอยากขอบคุณรายการ
ว่า
The Sixth Sense มากเลยครับ
ครับ
ที่ทำให้ผมไปเจอเทปนั้นแล้วเปลี่ยนชีวิตผมมาจนถึงทุกวันนี้ครับปัจจุบันนี้ผมแบบเลิกขาดทุกอย่างเลยครับบุหรี่อะไรก็ไม่
ครับ อือฮึ
ติดเลยครับพี่
เยี่ยมเลย
เราไม่แตะ ครับ
เยี่ยมเลยจริงๆต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกันสนับสนุนรายการด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างที่หลายๆคนเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรได้สนับสนุนเราหรือได้ดูเราอยู่เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วซึ่งการดูครั้งนี้ผมบอกเลยนะว่า1เคสที่เราไปช่วยเหลือเนี่ยอาจจะช่วยเหลือคนได้อีกเป็น10เป็นร้อยเป็นพันคนนะอย่างกรณีอย่างของคุณพีพีก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จริงๆเราเรียกว่าการเตือนสติดีกว่าเนาะคุณพีพี
จริงๆใช่ครับ
เป็นการเตือนสติเนาะยังไงเนี่ยก็ยินดีด้วยที่เลิกทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วชีวิตเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคุณพีนะ
ครับผม
ครับผมโอเคสู้ๆต่อไปครับคุณพีวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ